3 เครื่อง 3 ตายวันนี้ที่ BossPC เรามาไล่ดูกันทีละเครื่องครับว่าแต่ละเครื่องมีสเปคอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเค Xigmatek ครับสีส้มอย่างนี้ฝาข้างเป็นกระจกอันนี้เปลือยให้ดูก่อนมีชุดน้ำด้วยสเปคเดี๋ยวเราให้ฟังครับ เครื่องนี้จบไป 12,990 บาทนะเฉพาะเครื่องไม่รวมจอนะครับ 12990 ได้เป็น i5 1400F นะครับ6 Core 12 Thread Turbo 4.4 RAM Viper Gaming 16 GB DDR4 bus 3 bus 3200 M.2 NVMe ครับเป็น 512 GB พอได้โปรแถมเดิมทีเป็น 256 นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอครับเป็น AMD RX 570 8 GB นะครับผมมาพร้อมกับนี่ครับ Power Supply เป็นAerocool 600 วัตต์แล้วก็เมมบอร์ดเป็น H510 จาก ASUS นั่นเองนะครับจบตามนี้ชุดน้ำ2ตอน240 มม ใส่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับนะครับนี่ครับปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้สายน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่ตรงนี้หม้อน้ำอยู่นี่พัดลมอยู่นี่พัดลมในเครื่อง3ตัวบาดมือกูไป2รอบแล้วนะครับผมอ่ะจบเคสนี้ก็เปลี่ยนไฟได้นะแต่เปลี่ยนเป็นไฟข้างหน้าไฟด้านในเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นี่ครับไฟด้านหน้าเปลี่ยนได้ตามนี้อ่ะโอเคเคสตัวนี้มีทั้งสีดำสีชมพูแล้วก็สีส้มนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะ12990ราคาเต็มอยู่ประมาณถ้ารวม M.2 512 ด้วยอยู่ประมาณ 15,900 โดยประมาณนะครับอ่ะโอเคต่อมาเครื่องนี้ 16,490 ครับไม่รวมจอ Ryzen 5 ครับ 4650G นี้ปิดฝาให้ดูนะครับจะได้เห็นความสวยงามของมันอย่างนี้นะครับอย่างนี้ เปลี่ยนไฟอย่างนี้อันนี้เคส Tsunami Maca ครับ เปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟอย่างนี้ นี่ครับ เครื่องนี้ในงบ 16,000 นะครับ 16,490 Ryzen 5 Ryzen 5 4650G 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 GB On Board Vega 7 Mainboard A320 ASRock นะครับแล้วก็แรมเป็น 16 GB DDR4 Bus 3200 M.2 เป็น NVMe ครับ256 GB Power Supply ครับ600 วัตต์ Aerocool เคสเป็นของ Tsunami Maca สีขาวตามนี้ทุกอย่างในเครื่องใหม่หมดประกัน 3 ปีนะครับตามนี้เลยไม่มีชิ้นไหนเป็นมือ 2 นะครับแต่ว่าเครื่องนี้น่าจะลืมพูดหรือเปล่าเครื่องนี้ทุกอย่างใหม่หมดประกัน 3 ปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2รับประกันร้าน 3 เดือนนะย้อนกลับมานิดนึงเผื่อลืมพูดนะครับอ่ะโอเค จบ ตามนี้ทีนี้เครื่องนี้จบไปในงบ 19,000 18,990 นะครับ 18,990 ได้ i5 Gen 12 ครับ 12 400F 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GB RAM 16 GB DDR4 Bus 3200 Viper Gaming ครับ M.2 NVMe ครับ256 GB AMD RX 570 8 GB ครับก็คือการ์ดจอนั่นเองครับ Power Supply ครับเป็นของ Xigmatek 600 วัตต์ครับใส่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ เมมบอร์ดครับ เป็น H610M นั่นเองนะครับ เคสตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ IT Sonas Viking ครับ เปลี่ยนไฟได้อย่างนี้ครับ ปึ๊บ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 พัดลมในเครื่องเนี่ย3ตัวนะ แล้วก็กดค้างไว้ 4 วิไฟมันจะดับตามนี้ฝาข้างเป็นกระจก ดังนั้นแล้วไม่ชอบเคสตัวนี้ไม่ชอบสเปคที่ผมพูดไปวันนี้ปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดตามที่ใจต้องการครับ จัดได้ตามงบลูกค้าอยากได้ไปแทงบอลแทงหวยแทงมวยแทงกวยแทงบาคาร่าเล่นเกม stream เกมดูหนังโป๊แล้วแต่เลยจัดให้ได้หมดครับ ตามตังในกระเป๋าของคุณ และสุดท้ายเป็นเรื่องของบริการหลังการขายครับ เสียเปลี่ยนส่วนทุกชิ้น นะครับ เสียเปลี่ยนส่วนทุกชิ้น ไม่ต้องรอเคลมเป็นเดือนๆโอนเต็มส่งฟรีทุกรายการสินค้าออกใบกำกับภาษีได้ตามปกติ ถ้าโอนเต็มเข้าบริษัทฝากไว้ด้วยครับจาก BossPC